สบายดีตอนค่ำพี่น้อง ปลาเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดกับผักนะคะทุกคน มาเด้อทุกคน กินข้าวแลงนำกัน อะไรอ่ะ
สิได้ไปก้านกบแล้ว
อีหลีบ่ คือหลาย
ซักผ้าไว้แล้ว
บ่แล้ว สบายดีตอนค่ำพี่น้อง กินข้าวนำเดี่ยว
สบายดีจ้าทุกคน
หาเสียบไฟโคมมากันเด้อ สายไฟโคมเนาะนี่ เป็นเดือนแล้วมั้ง
เอามาเงาะเอามา มาเงาะ
ไปตลาดบ้านเอื้อยซีพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยได้แนวอยู่แนวกินมา ซื้อปลามาเผา ซื้อเงาะ 1 โล โลละ 80
เงาะโลละ 80 บาท
สบายดีเด้อทุกคน กินปลาเผานำเดี่ยว
ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไทยกิโลละเท่าไหร่ เขาถึงขายโลละ 80 อยู่ฝั่งนี้
ไม่ 3 โล 100 นึง
มึงค่อยถามมันคือโลละ 100
เอาในงานเฮ้ย
เออ คนละหารเนาะ
หารเดียวกันในงาน เธอคิดดูค่าที่น้อย แมตรละ 200,000 แมตรละ 200,000 เตียงนี่เขาจะมันเบอร์อะไร
2 เมตร
400,000 นะ เออ ค่าที่ ที่มันแพง ที่เบิ่งเขาขายน้ำคนละ 20 บาท ถามในงานบุญบั้งไฟนะพี่น้อง ค่าที่มันค่อนข้างสูง ข้อยอยากกินย่างลูกชิ้น แก่เกินอ่ะ จะเก็บไปแจกครับ แจกญาติ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวเก็บนะเถอะ นานมาแล้ว ถามแต่หลับแล้ว
ถ้ามีข้าวปุ้นก็ดี
อ้าว บ่ได้ซื้อมากิน
บ่ได้กินพอ
น้ำมันอยู่ในตู้
โอ้ย มันเสียแล้วล่ะ
ซิมเบิ่งเฮ้ย น้ำข้าวปุ้นก็สิ
ก็ไปได้ครับของคือมันเสียแล้ว กินแต่หมู กินแต่ไก่ มันกินปลาแล้วแซ่บ กินไปทั้งเปลือกมันก็ได้
ท่านบ่ดำกินได้
น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไป
เห็นซีฟู้ดแบบกินทอด ใส่น้ำปลา
เป็นผักสลัดเรียกกินยำสลัด
ห้ามบ่เคยกิน ไปหาบ่ได้เฮ็ดกินลอง
เนี่ย
กุ้งแช่น้ำปลา
มันแพง ทานโคตรปวดแต่ ของกินไทย ขึ้นข้าวมันแซ่บ เอ้า ชิมเบิ่ง มัน ขมบ่ ขึ้นท้อง มันจะแซ่บ อ่ะ เป็นไง อร่อยไหม
มัน
มันไง ฝนจะตกเริ่มมื้ออื่น เลาะขายเครื่องบ่ได้ บางคนว่าอยากให้มันมาบ่ ก็อยากให้มันมาอยู่พี่น้อง มา คันมาก็ให้มาแฮง อย่าให้มาค่อย
มาแล้วเห็ดจั่งได้ออก
มาค่อยมาแล้วพอดี มันยาก กินข้าวมื้อนี้ก็แซ่บแต่ว่า
ข้าวก็หอม แจ่วก็เผ็ด ปลาก็ฮ้อน
มีแต่กินให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วไปตัว มื้อนี้รู้สึกว่าเมื่อยเลยนะข้อย ข้อยเพลีย เพลียไถนาเมื่อวาน
อันนั้นอยู่ไถนาเจ้าของ
นี่ อยู่กิน เดี๋ยวมันบ่เมื่อยบ่ ขุดหนอง เบิดเมื่อยยังไม่ขุดหนองนะพี่น้อง ขุดหนองตัวเอง อยากให้หนองมันลึก ให้มีน้ำเยอะๆ จะได้ปลูกผัก คืองัวคือควาย
กินปิ้งปลาเลยเนาะ ปลาค่อนะ กินอยู่หนอง
เนี่ย ปลาค่อ กินบ่อ้วนได้ กินข้าวนี่กินแซ่บกินแข็งเห็นว่า ชิมหน่อย มันเอาออกมา นี่คือตำแจ่วกับยังแซ่บ
ฮ้อน ถืกหยังอีกแล้วอันนี้นะ
ถ้าแม่นตัวใหญ่นะคนนี้ คือน้อยกว่า 1 โลเลยนะ
ก็ค่อยบอกเลยว่าตัวนั้น เจ้าว่ามันใหญ่โพด สดกว่านี้ สดกว่านี้อีกนี่
ให้มันตาย มันเหนียว โอ้ย เอาเย็นนะ เอาคือกู แจ่วก็เอาไว้เถอะ แจ่วกระดอก ใส่หม้อข้าวเย็นนะ กินมันเบิดแหน่ เราก็เชื่อว่ามันคน
ก็ส่วนผสมกัน
มันแหลก ไปเลย
ยังอีกแล้ว
ยังอีกแล้ว มันดู พอละ นั่งกับมอนกับลูกนะ อะไรเนี่ย คือหยัง ซูชิบ่
เจ็บอีกแล้ว เป็นตุ่มสลียังเป็นนั่นแหละ
ถ้าต้มกันนะ
ก็มีเยอะ
อ้าว แล้วก็กินไปแล้ว แค่หัวปลา
บ่ต้นเงาะมันปลูกดอกหมดเนาะ
โอ้ย มันบ่เป็นดอก
เขาบอกว่ามันปลูกเป็นดะ
เอาแม่นแล้วดินบ้านเจ้า แล้วเบิ่งดินบ้านข่อยแน่ ดินทราย
ไม่ลองไม่รู้
บ่จักดิน ศึกษาก่อนว่า มันชอบดินแบบไหน
แม่นบักละมัน ส่วนบักละมันกับทรายคือกัน ทรายดง
ทรายดง อันนี้ทรายโคก โอ้ พอแล้วพี่น้อง เอาละเพื่อนสุขุทุกคน ที่มีก็กินให้เบิ่ง ไว้ส่ำนี้ก่อนละกันพี่น้อง
สบายดี
สบายดีเด้อทุกคน ติดตามมื้ออื่นเนาะ เฮาสิเฮ็ดของหวาน เต้าส่วน แล้วก็หมกหน่อไม้ ไปเลาะขายเบิ่งเนาะทุกคน เผ็ดเด้อ